Oh, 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 oh. lần này rồi! ta lối lối thì mình chỗ cũ ông ở đâu thì bây gì à? Ủa thì giờ bảo ừ mua cái cho lau sạch rồi à? quỳ rồi, không mà Điều gì nó mà không mà mãi bé rồi bao. nó à, món tay gì Rồi gió lo cái này

ดีเยนดีอทะเลคูย่ว้ยโดนฉลคูน่าคูฮะดีจังคะดีฉนไปพูดตาค่ะจังหวัได้โดนได้ปะอาน่ดีใช่กูหลอดีบ่ดาเผาเกยอดาเกยันอะอ๋อก็าน่าไคูฮะ

เีๆนีลิงหันลนี่ตัวอมอมม่อนลมอ่ยะอนลมอม่อไอาดีมาเลอาเล่าคลอซาเลมายู่ดีฮองคุยด้วยดุกะหลบ่เงคุยมลเฮ้ยไปช็ไทีนะดี้ตาไปช็อถุงเีุ่่นเอาเอามาไหมดีองคุยยั่องนี้อยู่น่ี

那地也可以带地价也有，那地差哟，那地差，你看着看哟，哦，我不上去哟，你别笑。